สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้จะพา FC มาดูช้าง ช้างตกมัน คือพี่เอกสิทธิ์ยังไม่หายตกมันนะ FC แต่ก็ อู้ กลิ่นแรงมาก FC เลย อยากให้ทุกคนที่ดูคลิปเนี่ย มาสัมผัสกลิ่นนะ แต่ว่ามันก็ไม่ดี มันเหม็นมากนะครับ ถ้าบางคนที่ไม่เคยได้ดมได้อะไรเนี่ย ก็จะรู้สึก <coughs> นี่ไง FC โอ้ FC ครับ นี่ฮะ พี่เอกสิทธิ์ นี่ ตกมันนะ ก็อารมณ์ก็ยังไม่ดีนะ FC ที่ยามกลางคืนนะ FC เขาก็จะยืนโยก ผ่อนคลาย อยู่แบบของเขาอย่างนี้นะ FC ก็กลางวันตกเบานะ กลางคืนมาโห หนักจริงไง FC นี่ตอนแรก งานที่อะไรนะ พิษณุโลกว่าจะไป ตอนนี้ก็สละสิทธิ์นะครับ แล้วก็งานที่สุพรรณก็ว่าจะไป ตอนนี้ผมคิดว่าผมก็ต้องสละสิทธิ์อีกนะครับ นะ มองไม่เห็นแล้ว นี่ถ้าไม่เข้าไปยุ่งกับเขาก็ไม่เป็นไรนะ FC ก็คือเราก็อยู่ระยะนี้ แต่ถ้ากลางวันนะ ยืนอยู่ระยะนี้เขาจะไล่เรานะครับ เนี่ยหญ้าเราก็เตรียมไว้เยอะแยะนะ มีทั้งหญ้า มีทั้งต้นสับปะรดนะครับ FC เรื่องอาหารการกินนี่ก็ เราก็วางแผนไว้อยู่นะ เพราะว่าควาญโมไม่อยู่ด้วยฮะ ควาญโมเอาถุงทองไปนะฮะ เขาก็เริ่มไม่พอใจแล้ว เราก็หลบแป๊บหนึ่ง เนี่ย FC ตะกี้เขาไม่พอใจนะครับ เขาก็ไม่พอใจอีกแล้ว เราก็ต้องหลบก่อนนะครับ นะอันนี้เห็นก้นเหรอ FC นี่ก็บ้านใกล้เรือนเคียง อันนี้ก็บ้าน <coughs> ของแม่ทองคำทองแท่งนะ น่าจะชื่อ แม่อะไรนะ ทองคูณทองอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ก็ทางนู้นก็เป็นบ้านของพังแก้วตากับไพจิเหลินนะครับสีดอชาลีอยู่ทางนู้นนะฮะหลังพี่เอกสิทธิ์เราก็จะมีสีดอมีโชคนำโชคอะไรสักอย่างนี่แหละ อยู่ข้างหลังครับเขตตรงนี้เราอยู่ตรงกลางนะ FC โอเค เอาข่าวมาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ